Watch Da Film.
ท่ามกลางหนังหลากหลายแนวในวงการภาพยนตร์ หนึ่งในแนวหนังที่หลั่งอะดรีนาลีนเราทำให้เลือดสูบฉีดมากที่สุดแนวหนึ่ง ก็คือหนังแข่งรถ ความงดงามของตัวรถ เสียงเครื่องยนต์ เสียงเปลี่ยนเกียร์ การขับเคี่ยวด้วยความเร็วสุดเดือด ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้มีรถสวยๆ หรือไปเหยียบมิดไม้ได้ขนาดในหนังนะครับ แต่การได้ดูหนังเหล่านี้เนี่ยก็ช่วยเติมเต็มความฝันได้ไม่น้อยเลย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำ 11 หนังแข่งรถประชันความเร็ว ที่จะทำให้อะดรีนาลีนของคุณสูบฉีด ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ เริ่มกันที่เรื่องแรก Grand Prix ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเรายังไม่เกิดนะครับ กับหนังแข่งรถในปี 1966 เจ้าของรางวัลออสการ์ 3 สาขา ที่ได้คะแนนเต็ม 100% ในเว็บ Rotten Tomatoes จากฝั่งนักวิจารณ์ และ 88% จากฝั่งคนดู กับเรื่องราวการแข่งขันชิงแชมป์รถสูตรหนึ่งในปี 1966 หลังจากที่นักแข่งชาวอเมริกันทีมจอร์แดน BRM อย่างพีทแอรอนโดนไล่ออกนะครับทำให้เขาเนี่ยเข้าไปร่วมทีมกับเจแปนิสยามุระ และขับเคี่ยวกับนักแข่งมือฉมังชาวฝรั่งเศส ที่เคยคว้ารางวัลระดับโลกมาแล้วถึง 2 ครั้ง รวมถึงการเอาชนะเรื่องราวความรักนอกสนามอีกด้วย ถึงแม้จะเป็นหนังในปี 1966 นะครับ แต่มันออกแบบและดีไซน์ฉากแข่งรถได้อย่างยอดเยี่ยม ลุ้นระทึกตื่นเต้นและสนุกเลย รวมถึงการได้เห็นการแข่งขันรถสูตรหนึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่หาชมกันไม่ได้ง่ายๆ Days of Thunder มาถึงผลงานการแสดงของ Tom Cruise กันบ้าง ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับได้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขา Best Sound ด้วย ในครั้งนี้นะครับ Tom Cruise เนี่ยรับบทเป็นนักแข่งรถ NASCAR หน้าใหม่มาแรงนามว่าโคลทริกเกิลแต่ครั้งหนึ่งนะครับเขาประสบอุบัติเหตุจนเกือบจบอาชีพนักแข่งของตนเอง แต่คุณหมอแสนสวยก็คอยสร้างกำลังใจ และปลุกความฝันของเขาให้ลุกโชติช่วงอีกครั้งทำให้เขาเนี่ยกลับมาลงแข่งในรายการ Daytona 500 โดยมีเป้าหมายเพื่อชัยชนะ จริงๆ เรื่องนี้นะครับตัวของ Tom Cruise เนี่ยอยากจะขับรถเองทุกฉาก แต่เขาก็ไม่ได้รับอนุญาตเนื่องจากสาเหตุทางด้านความปลอดภัยนะครับ ฉากส่วนมากเนี่ยจึงเป็นเกรกแซ็กส์นักแข่งรถ NASCAR จริงๆ มารับหน้าที่นี้แทน Herbie Fully Loaded นี่คือยุครุ่งเรืองของ Lindsay Lohan เลยก็ว่าได้ เพราะผลงานช่วงนั้นของเธอนะครับเยอะมากจริงๆ ด้วยความน่ารักบวกหุ่นอันน่ามองของเธอ ก็เป็นที่เตะตาน่าชมของใครหลายคนเลยทีเดียว กับหนังที่ทางดิสนีย์เนี่ยเขียนออกมาทำใหม่ หลังจากเคยสร้างเป็นแฟรนไชส์มีชื่อมาแล้ว กับเรื่อง The Love Bug ในปี 1968 ในภาคนี้นะครับเจ้ารถเต่ามีชีวิต Volkswagen หมายเลข 53 นามว่า Herbie ได้พบเจ้าของใหม่ เมกกี้เพตัน ลูกของนักแข่งรถชื่อดังที่ไม่อยากให้ลูกสาวเข้าวงการนี้ แต่ทั้งเมกกี้และเฮอร์บี้เนี่ยก็ร่วมมือกันจนได้โลดแล่นในสนามแข่งรถ สร้างเสียงฮือฮาให้ผู้ชมอีกครั้ง รู้หรือไม่ว่า ด้วยขนาดหน้าอกหน้าใจที่แม่ให้มาเยอะของ Lindsay Lohan เนี่ย มันขัดลุคกับตัวหนังไปเสียหน่อย ทำให้ทางดิสนีย์เนี่ยกังวลว่าตัวหนังเนี่ยมันจะดูล่อแหลมเกินไป จึงต้องใช้ CG เพื่อลดขนาดหน้าอกของเธอ ก่อนปล่อยออกฉายเลยทีเดียว และน่าเสียดายจริงๆนะครับว่านี่คือหนังเรื่องสุดท้ายของ Lindsay Lohan ที่ประสบความสำเร็จบน Box Office Cars มากันที่แอนิเมชันกันบ้าง เจ้าของรางวัลลูกโลกทองคำ1สาขาและเข้าชิง 2 รางวัลออสการ์ กับแอนิเมชันของ Pixar ที่มีรถสีแดงแรงฤทธิ์อย่าง Lightning McQueen เป็นพระเอก ที่ให้เสียงพากย์โดย Owen Wilson กับเรื่องราวของ McQueen ที่ต้องเดินทางเพื่อเตรียมไปเข้าแข่งขัน เขาต้องวิ่งอ้อมผ่านเส้นทาง Route 66 ที่นำพาเขาไปยัง Radiator Springs ที่นั่นเขาได้พบกับเพื่อนมากมายทำให้ชีวิตเขาเรียนรู้ว่า มันมีอะไรมากกว่าถ้วยรางวัล จากความสำเร็จของหนังนะครับ มันได้ถูกทำออกมาเป็นหนังอีกหลายภาค และถูกต่อยอดเป็นแอนิเมชันซีรีส์อื่นๆ อีกด้วย นี่เป็นหนังแอนิเมชันเรื่องสุดท้ายที่อำนวยการสร้างโดย Pixar นะครับ ก่อนที่ดิสนีย์เนี่ยจะซื้อบริษัทไปอย่างเป็นทางการ Initial D ดัดแปลงมาจากมังงะชื่อดังระดับตำนานในชื่อเดียวกัน หรือคนไทยคุ้นเคยกันในชื่อ ถนนสายนี้ข้าจอง ซึ่งฉบับหนังนะครับนำแสดงโดยเจโช กับเรื่องราวของทาคุมิ เด็กมัธยมปลายที่ต้องช่วยพ่อส่งเต้าหู้ทุกเช้าตอนตี 4บนเขาอากินะด้วยรถ AE86 ความเบื่อหน่ายกลายเป็นความเชี่ยวชาญ เพราะเขาพยายามขับให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้กลับมานอนต่อ และความเสียนั้นนะครับทำให้เขาถูกท้าแข่งจากทั่วทุกสารทิศ นี่คือการ์ตูนระดับตำนานที่ส่งให้รถ Toyota AE86 เนี่ยกลายเป็นรถหายากและมีราคาสูงมากๆในท้องตลาด ใครหลายคนนะครับต่างอยากได้มาครอบครอง ซึ่งตัวหนังเนี่ยก็ยิ่งย้ำให้เราเห็นภาพของรถคันนี้ชัดขึ้น โดยความสนุกสนานของเรื่องราว ความมันในการแข่งขันดริฟต์ และดีไซน์ความเท่ของรถ ก็ยิ่งทำให้ครองใจใครหลายคนได้ไม่ยากเลย แต่แรกเดิมทีคนที่ถูกวางให้มารับบททาคุมิเนี่ยคือเฉินกวนซีแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ได้บทเรียวสุเกะทาคาฮาชิไป และข่าวลือว่าคนที่จะมารับบทบุนตะก็คือหลิวเตอร์หัว และบทดั้งเดิมตอนแรกนะครับถูกเขียนเอาไว้ให้ตัวละครบุนตะเนี่ยแข่งรถกับนักแข่งรถคนอื่นด้วยนะ แต่เนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลานะครับเลยต้องถูกตัดออกไปอย่างน่าเสียดาย
Drift? What do you mean, drift?
The Fast and the Furious Tokyo Drift ยังอยู่กับเรื่องดิฟดิฟกับผลงานการกำกับของจัสตินลิน เขียนบทโดยคริส มอร์แกน ที่บอกเล่าเรื่องราวของชอน บอสเวล หนุ่มเจ้าปัญหาที่โดนส่งตัวมาโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเพื่อดัดนิสัย และที่นั่นก็ได้นำพาเขาไปรู้จักกับโลกใต้ดินของการแข่งรถซิ่งที่มากไปด้วยเทคนิคการดริฟต์ ในแฟรนไชส์ The Fast ทุกภาคเนี่ยภาค 3 อย่าง Tokyo Drift คือภาคที่เราโปรดปรานที่สุด มันยังคงเป็นหนังแข่งรถที่ยังไม่หลุดโลก บรรยากาศญี่ปุ่นรถแต่งแบบญี่ปุ่น ไม่ว่าจะนิสสัน 350Z ของ DK Mazda RX-7 ของ Han หรือ Mitsubishi Lancer Evolution IX ของชอน ก็นับว่าสวยน่ามองมากๆ เป็นภาคที่เท่และสนุกที่สุดในแฟรนไชส์นี้แล้ว ฉากแข่งรถที่แยกสุดวุ่นวายชิบูย่าเนี่ยหลักๆ แล้วใช้ Special Effect ช่วยนะครับ และถ่ายทำกันจริงๆที่ลอสแองเจลิสเพราะการขออนุญาตถ่ายทำที่นั่นเนี่ยเป็นเรื่องยากมาก ยิ่งเป็นกองถ่ายจากต่างประเทศด้วยแล้วนั้น แต่ตัวของผู้กำกับอย่างจัสตินลินนะครับอยากได้ภาพที่นั่นจริงๆ จึงตัดสินใจถ่ายโดยไม่ขอเลย และนำ footage เนี่ยมาประกอบมาตัดให้เข้ากันอีกที ผลคือไม่รอดครับ แต่ทางค่ายได้เตรียมแผนรับมือกับเรื่องนี้ไว้แล้ว เพราะเขาได้จ้างตัวตายตัวแทนนะครับให้เป็นบุคคลที่พร้อมจะแบกรับปัญหาหากกองถ่ายโดนเล่น หลังจากถ่ายทำในชิบูย่าได้ไม่นานนะครับทีมงานเนี่ยก็โดนไล่ทันที และตำรวจเนี่ยก็พยายามจับกลุ่มผู้กำกับ แต่คนที่ตำรวจจับไปนะครับคือตัวตายตัวแทนที่อ้างว่าเป็นจัสตินลินแทน และก็นอนคุกไป1คืนด้วยกัน Need for Speed นี่คือหนังที่ดัดแปลงมาจากแฟรนไชส์เกมดังชื่อเดียวกัน กับเรื่องราวของนักแข่งรถที่ถูกจับเข้าคุกทั้งที่เขาไม่ได้ทำผิด จากสาเหตุการตายของผู้ที่เปรียบเสมือนน้องของเขา หลังออกจากคุกเขาจึงตั้งใจจะล้างแค้น โดยเข้าร่วมการแข่งรถผิดกฎหมาย เขาต้องเผชิญการไล่ล่าจากตำรวจ และนักแข่งที่หมายเอาชีวิต จึงเกิดเป็นการแข่งรถข้ามประเทศที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน โดยส่วนตัวนะครับผมไม่ใช่คอเกมแฟรนไชส์นี้สักเท่าไหร่นะครับคงตอบไม่ได้ว่ามันเหมือนหรือไม่แค่ไหน แต่การได้เห็นรถสวยๆอย่าง Mustang Koenigsegg Agera S Lamborghini Sesto Elemento และอีกมากมายขับเคี่ยวกัน แถมด้วยเสียงเครื่องยนต์สุดกระหึ่ม แค่นี้ก็เพลิดเพลินแล้ว Rush หนังแข่งรถอิงประวัติศาสตร์ในช่วงปี 1970 ผลงานการกำกับของรอน โฮเวิร์ด เขียนบทโดยปีเตอร์ มอร์แกน นำแสดงโดยคริส เฮมสเวิร์ธ และแดเนียล บรู กับเรื่องราวการห้ำหั่นบนเส้นทางแห่งความเร็วของรถสูตรหนึ่ง ระหว่างคู่แข่งที่ต่างกันสุดขั้ว เจมส์ ฮันต์นักขับชาวอังกฤษสุดมั่นสุดห่ามไม่กลัวตาย กับนิกกี้ ลาวดา นักขับพรสวรรค์ชาวออสเตรีย ความต่างกันสุดขั้วทำให้ทั้งคู่ต้องปะทะกันทั้งในและนอกสนามแข่ง ความสนุกในการแข่ง ความเข้มข้นในเรื่องดราม่า การฟาดฟันกันของสองนักแสดง ควรค่าแก่การดูชมทั้งสิ้น ถึงแม้ทั้งคริส เฮมเวิร์ธและแดเนียล บรูนะครับจะได้ขับรถจริง ๆ บ้างในเรื่องนี้ แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ขับรถ F1 นะครับ แต่เป็นรถ F3 ที่สวมทับด้วยบอดี้ของรถ F1 อีกที Ford v Ferrari เจ้าของรางวัลออสการ์ 2 สาขาจากการเข้าชิงทั้งหมด 4 สาขา และเข้าชิงโลกทองคำอีก 1 สาขา เป็นหนังที่สร้างมาจากเรื่องจริงผลงานการกำกับของเจมส์แมนโก แสดงนำโดยแมตต์ เดมอนและคริสเตียนเบล ว่าด้วยเรื่องราวการชิงความเป็นหนึ่งของสองขั้วอำนาจแห่งวงการยานยนต์ในช่วงปี 1960 อย่าง Ford และ Ferrari กับการแข่งขันบนสนามสุดโหดรายการเรือมัง ที่แข่งกันยาวนาน 24 ชั่วโมง เจ้าสนามแห่งนี้คือ Ferrari แต่ Ford ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อสร้างรถแข่งที่จะเอาชนะให้ได้ จึงอุบัติเป็นการแข่งขันอันดุเดือดทั้งในและนอกสนามที่ทั้งโลกต่างจับตามอง รถแต่ละคันในเรื่องนี้นะครับก็โคตรงามเหลือเกิน ทั้งทางฝั่ง Ford หรือ Ferrari ก็ตาม มันอาจจะไม่ใช่หนังแข่งรถจ๋าๆทั้งเรื่องนะครับ เพราะมันมีความดราม่าอีกมากมาย การหักเหลี่ยมเฉือนคมกันในโลกธุรกิจ แต่ฉากการแข่งเรือมัน 24 เนี่ย คือที่สุดแล้ว ทั้งตื่นเต้น ทั้งลุ้น ยิ่งดูในโรงเนี่ยเสียงกระหึ่มรอบตัวด้วยเสียงเครื่องยนต์ คือเป็นฉากแข่งรถที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ รวมถึงการได้เห็นรถแข่งสุดงามจากทั้งสองค่ายในยุคนั้นเนี่ย ก็โคตรฟินไม่แพ้กัน ต่อให้คุณไม่ใช่แฟนหนังแข่งรถนะครับ แต่นี่คือยอดหนังที่ผมอยากแนะนำให้คุณได้ลองดูสักครั้ง Speed Racer หนังที่ดัดแปลงมาจากแอนิเมะและมังงะในชื่อเดียวกัน ผ่านการกำกับของสองพี่น้องวาชาวสกีที่เคยฝากผลงานอันยอดเยี่ยมไว้ใน The Matrix นำแสดงโดยเอมิล ฮิชในบท Speed แถมยังได้เรนนักร้องชื่อดังมาร่วมแสดงด้วย หนังบอกเล่าเรื่องราวของ Speed Racer เด็กหนุ่มสายเลือดนักแข่งที่ไร้ซึ่งความกลัวใดๆ แต่มีปมในใจเกี่ยวกับพี่ชายที่ตายไป เขามาพร้อมกับรถคู่ใจ Mark 5 ที่มีฟังก์ชันล้ำมากมายพร้อมจะแซงและปรีเข้าเส้นชัยด้วยความเหนือชั้น จนสร้างชื่อเสียงไปทั่ว Speed นะครับได้รับข้อเสนอเป็นสปอนเซอร์จากบริษัทใหญ่แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ปฏิเสธไป และนั่นคือการนำมาซึ่งความอันตรายให้แก่ตนเอง Speed ต้องหาทางเอาตัวรอดและชนะการแข่งขันครั้งนี้ให้ได้ นี่คือหนังแข่งรถสุดล้ำที่เต็มไปด้วย special effect ละลานตามมากมายตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ มุมกล้องที่หวือหวาสีสันก็จัดจ้านจี๊ดจ๊าดเหลือเกิน การตัดต่อสุดเท่และแพรวๆ พร้อมด้วยคาแรคเตอร์ตัวละครที่สร้างเสริมความสนุกแบบเต็มรูปแบบ ปิดท้ายกันไปด้วย Death Race หนังที่ดัดแปลงมาจากต้นฉบับเรื่อง Death Race 2000 ในปี 1975 ซึ่งในภาคใหม่นี้นะครับนำแสดงโดยเจสัน สตาธัมแถมตัวหนังเนี่ยยังถูกทำออกมาต่อถึง 5 ภาคเลยทีเดียว กับเรื่องราวการแข่งรถสุดโหดรายการ Death Race ที่จะนำนักโทษเนี่ยมาแข่งกัน กฎง่ายๆคือไม่มีกฎครับ ชัยชนะแลกอิสรภาพ รถติดอาวุธที่พร้อมจะบดขยี้กันได้ทุกเมื่อ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็โดนยัดข้อหาตัดสินจำคุกตลอดชีวิตฐานฆ่าภรรยาตนเอง ทำให้เขาต้องยอมเข้าร่วมการแข่งขันสุดอันตรายนี้ รถทั้งหมดในเรื่องนี้นะครับใช้ทั้งหมด 35 คัน และงบแต่ละคันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 10 ล้านบาทเลยทีเดียว ภายนอกเนี่ยอาจจะดูเป็นหนังเกรด B งบไม่เยอะนะครับ แต่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเรื่องความมันเนี่ยเกรด A มากจริงๆ และก็จบกันไปแล้วนะครับทั้ง 11 เรื่อง หากใครชอบเรื่องไหนเนี่ยหรืออยากมีเรื่องไหนมาแนะนำนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย